สวัสดีครับศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงวันนี้ส่งงานรถ เอ็ม จี กันนะครับ เป็นตัว เอช เอส นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหญ่นะครับ ติดตั้งฟิล์มเซรามิกตัว สาม เอ็ม Ceramic Ultra Clear นะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกติดตั้ง สาม เอ็ม Ceramic Ultra Clear บานหน้าเบอร์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รอบคันเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เข้มนอกสว่างในทัศนวิสัยในการขับขี่ดีนะครับ ตัวนี้ตัวนี้เป็นฟิล์มกรองแสงเซรามิกแท้ของแบรนด์ สาม เอ็ม นะครับ ฟิล์มกรองแสง สาม เอ็ม รุ่น Ultra Clear นะครับ จุดเด่นของ Ultra Clear ก็เนื้อฟิล์มคมชัดนะครับ ทัศนวิสัยนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ วิสัยทัศน์ชัดเจนนะครับ ภาพคมชัด เข้มแค่ไหนก็เคลียร์นะครับ เคลียร์ชัดทุกทัศนวิสัยนะครับ แล้วก็ค่า ตัดรังแสงอินฟราเรดสูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ ยู วี cut นะครับ เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ฟิล์มโทนสีฟ้าเทาช่วยลดแสงจ้าได้สูงสุดถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ จุดเด่นของ Ultra Clear ตัวนี้ก็ Perfect นะครับ ก็เป็นฟิล์มกรองแสงอีกหนึ่งแบรนด์ที่ทางร้านแนะนำนะครับ ให้กับลูกค้านะครับ สาม เอ็ม Ultra Clear เบอร์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านนอกให้ความเป็นส่วนตัวสูงนะครับ ด้านในใสเคลียร์นะครับ คมชัดนะครับ อันนี้ลูกค้า ติดฟิล์ม สาม เอ็ม มาก่อนนะครับ ตัวเก่าเป็น บานหน้าเป็นคริสตัลไลน์นะครับ แล้วก็รอบคันเป็นตัว ปลอด เอฟ เอ็กซ์ นะครับ แต่ครั้งนี้มาลองฟิล์มเซรามิกนะครับ ทั้งคันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเนื้อฟิล์ม สาม เอ็ม Ultra Clear ด้านในนะครับ เบอร์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใสเคลียร์ละเอียดนะครับ ขับขี่ได้มั่นใจนะครับ เบอร์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ soft แสงได้ดีนะครับ ยังคงความคมชัดได้ดีเยี่ยมนะครับ เนื้อฟิล์ม สาม เอ็ม นี้ไม่ต้องพูดถึงครับ คุณภาพสูงนะครับ ถึงจะเป็นเบอร์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้มืดทึบมากนะครับ เนื้อฟิล์มใสเคลียร์นะครับ แปดสิบ รอบคัน บานหน้า หกสิบ นะครับ โปรโมชั่นพิเศษดีๆนะครับ จากทางศรีนครินทร์ฟิล์มนะครับ จัดให้ลูกค้านะครับ ลด สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากทางศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงนะครับ ติดฟิล์มกรองแสงมาตรฐานนะครับนึกถึงศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงครับ โทร ศูนย์ แปด สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด สาม หก ศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงยินดีต้อนรับนะครับ เรามีฟิล์มหลากหลายแบรนด์ให้ลูกค้าเลือกนะครับ มาที่เดียวจบนะครับ ก็ตัวขายดีตัว สาม เอ็ม Ultra Clear นี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ลูกค้านิยมนะครับ เพราะว่าลูกค้าดูจาก สาม เอ็ม มาแล้วนะครับ ว่าเนื้อฟิล์มคุณภาพสูงนะครับ เข้ามาเลือกโปรโมชั่นกับเราก็ติดกับเราทางศรีนครินทร์นะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับผม